You never know if you don't know now.
เป็นไปได้ ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นไปได้ระหว่างฟังเนี่ยทุกคนระลึกเลย ถึงความจริง และก็เพราะด้วย
ครับ อีกข้อหนึ่งก็คือก็ฝากบอกนะครับ ล้างสมองล้างไปครับ สมองมันไม่รู้อะไร สมองมันเป็นรูปนะครับ แต่ปัญญาต่างหากที่จะต้องใส่เข้าไปในสมอง นะครับ เพราะถ้าไม่มีปัญญาใส่เข้าไปในสมองนั่นนะครับ ก็จะใส่อะไรก็ไม่รู้ที่รกไปหมดนะครับ แล้วก็
ถ้าเป็นแค่พระธรรมคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมาสอนแค่ให้เราทำดีทำชั่วให้ทาน ไม่ใช่อ่ะ หนูว่ามันไม่ใช่แน่นอนมันต้องอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมันไม่งั้นจะเป็นผู้ตรัสรู้ได้อย่างไรแล้วสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นี่คืออะไรล่ะ มันคืออะไรที่เราจะต้องแบบ หาผู้รู้จริงๆที่มากล่าวคำนั้นสิไม่ใช่แบบมานั่งฟังแต่อะไรก็ไม่รู้สอนให้เรารวยรวยไปไหนก็รวยเอาโยม หนูอยู่กับตรงนี้มานานจนหนูรู้ความรู้สึกว่าหนูไปแม้กระทั่งไปเจอพระธรรมทูตที่ท่านมาจากต่างประเทศ แล้วสิ่งที่พระท่านทำ หนูต้องถอยตัวเองออกมาเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่
ก็จริง แต่ว่าสิ่งที่ได้ฟังเนี่ย เดี๋ยวนี้มีไหม สามารถรู้ได้ไหม เข้าใจได้ไหม อยากจะสนทนากันให้ละเอียดลึกซึ้งก็ได้นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า มีสิ่งที่รู้ แล้วก็มีสิ่งที่ถูกรู้ คือเห็นกับสิ่งที่ถูกเห็น แค่นี้ค่ะ มั่นคงไหมคะ
ความมั่นคงเหมือน พอฟังท่านอาจารย์ก็เหมือนเรามั่นคงกับคำได้ที่ได้ยินแต่หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเราหมดเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ กว่าจะหมดความเป็นเรา แค่นี้หมดไม่ได้ ทั้งๆที่กำลังเห็น และได้ฟังว่าเห็นไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น แค่นี้เป็นประโยชน์ละ ถ้าไม่เปลี่ยน เพราะเหตุว่าถ้ารู้ความจริง ต้องรู้ความจริงของเห็น และรู้ความจริงของสิ่งที่ถูกเห็น
แต่ขณะที่ระลึกได้ว่าสิ่งที่เห็นที่ปรากฏข้างหน้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สิ่งของสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่เป็นการ คิดนึกปรุงแต่งของการจำใช่ไหมคะท่านอาจารย์
สิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะคะ แตกย่อยให้ละเอียดยิบได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ค่ะ แตกเสีย <laughs> จะเป็นคนไหม กระทบตา
ก็ไม่ใช่คนเจ้าค่ะ
นั่นแหละค่ะคือความจริงใช่ไหม เพราะไม่ใช่กระทบทั้งตัว แต่กว่าจะเป็นเส้นผมกว่าจะเป็นคิ้วเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากนานไหม แค่หนึ่งคน และยังมีสิ่งต่างๆมากมายมหาศาลปรากฏเหมือนพร้อมกันแสดงการเกิดดับอย่างเร็วที่สุดของธรรมะ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความละเอียดทุกขณะจิต ก่อนเห็นไม่มีเห็น ถูกไหมคะ และเวลาที่สิ่งนั้นกระทบตา ทำให้ธาตุรู้ซึ่งเกิด ตั้งแต่ขณะแรกที่เกิดปฏิสนธิ ตลอดมาไม่เคยขาดแต่เกิดดับแล้วรู้สิ่งที่ปรากฏ สิ่งที่ปรากฏมีสองอย่าง คือไม่ได้ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ปรากฏกับจิตที่รู้ ตอนนอนหลับสนิทมีจิตไหมคะ ธาตุรู้ ตอนนี้เราจะใช้คำว่าจิตก็ได้หมายความถึงสภาพหนึ่งซึ่งมีจริงที่กำลังเห็นกำลังได้ยิน เป็นธาตุธาตุ คือสิ่งที่มีคงไว้ซึ่งลักษณะนั้นไม่เปลี่ยนคือเกิดขึ้นเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ แดนกับคุณอนบเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าจิตไม่รู้แจ้งแต่ละหนึ่งอย่างละเอียดจะรู้ไหมว่าต่างกัน
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ค่ะ แต่ที่ต่างกันเนี่ยก็เพราะว่าจิตเกิดขึ้นรู้แจ้งแต่ละหนึ่ง ปรากฏสันฐานที่ต่างกัน นิมิตต่างๆเสื้อก็ไม่เหมือนกัน ทุกอย่างหมด ละเอียดอย่างนั้นกว่าจะเป็นคนหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนเหมือนเห็นทั้ง เหมือนเห็นสองคนพร้อมกัน จะเป็นไปได้ยังไงนี่คือความไม่รู้ความจริง ความไม่รู้คืออวิชชา ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ว่า
เรียนถามท่านอาจารย์อีกคำถามหนึ่งนะเจ้าค่ะพอดีวันนั้น ฟังท่านอาจารย์สนทนาใน YouTube แล้วก็ สามีเขาก็เลยถามประมาณว่า นั้นเธอรู้ไหมว่าขณะที่เราโมโหขณะที่เราโมโหขณะนั้นทำไม เราอาจจะเงื้อมือหรืออาจจะถืออะไรสักอย่างแล้วจะฟาดลงไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นข้าวของหรือคนใดคนหนึ่งณขณะนั้นทำไม เราถึงหยุดได้การหยุดณขณะนั้นน่ะเขามองว่ามันต้องเป็นเราสั่งสิ เราต้องหยุดมัน
ก็ถ้าอย่างนั้นเราก็หยุดหมดเลยเราสั่งหมดเลย
ใช่เจ้าค่ะขณะนั้นหนูก็ใช้คำตอบไปว่าไม่ใช่ขณะที่เราหยุดการกระทำไม่ดีไม่ร้ายนั้นมันเป็นขณะนั้นกุศลมันเกิดมันไม่ใช่อกุศลที่กำลังทำงาน หนูก็ใช้คำตอบนี้ไปแต่ถามว่าเขาจะเข้าใจไหมอันนั้นหนูไม่ทราบ
ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ
หนูไม่สนใจ
เพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้ถึงคำตอบออกมาเราก็ยังไม่รู้ได้ว่าเขาเข้าใจแค่ไหน
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ถึงจุดนั้นเจ้าค่ะ
ค่ะ จุดไหนก็ไม่รู้ค่ะเพราะเหตุว่าที่ตัวยังไม่รู้
ใช่เจ้าค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังธรรมะนี่นะคะค่อยๆเป็นคนตรง สิ่งที่ถูกต้องควรกล่าวไหม
ควรเจ้าค่ะ
เพราะอะไร
เพราะมันคือคำจริงมันคือสิ่งที่เราต้องกล่าวคำจริงที่ถูกต้องให้คนที่เขา ไม่ได้เข้าใจความจริง ได้ยินได้ฟังคำจริง ที่ถูกต้องเจ้าค่ะ
ค่ะเพราะคำจริงเป็นประโยชน์
ใช่เจ้าค่ะเป็นประโยชน์
เพราะฉะนั้นกล่าวสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่หวั่นเกรงว่าเขาจะรักจะชัง ไม่สำคัญไม่สนใจเลยนะคะเพราะประโยชน์ของคำจริงมหาศาล นี่เป็นเหตุที่มีข้อความว่าพระธรรมยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง เพราะทำให้คนเข้าใจถูกสามารถไตร่ตรองได้แม้จะไม่เคยพบกันมาก่อนเลยไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหมคะว่า จะมีเหตุการณ์วันนี้ พรุ่งนี้รู้ไหมคะว่าอะไรจะเกิด
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
แม้ขณะต่อไปก็ไม่รู้ค่ะ เพราะ เริ่มเข้าใจในความเป็นอนัตตา เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร
คุณกัลยาก็เป็น แม่ที่ดี ใช่ไหมภรรยาที่ดี นะที่จะให้ความเข้าใจกับคนในครอบครัวก็แล้วแต่ว่าเขาจะ แต่ละคนเนี่ยเราไปล่วงล้ำการสะสมการไตร่ตรอง แล้วก็ เหตุปัจจัยไม่ได้นะครับว่าจะถึงเวลาเมื่อไหร่แต่ผมว่าก็ยังดีนะครับที่ สามีก็ยัง มาสนทนาบ้างแล้วก็อาจจะให้เขาได้คิดบ้างแต่เขาก็ยังคิดว่าเป็นเขา นะฮะที่จะห้ามไม่ให้โกรธถูกไหมครับ ครับ
หลังๆนะคะท่านอาจารย์ หนูได้ยินเขาฟังท่านอาจารย์สุจินต์หนูก็ Amazing เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นางบอกว่าเปิดอาจารย์ฟังหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยแต่คำก่อนหน้านั้นนางจะมองว่า การกล่าวพระธรรมของท่านอาจารย์เหมือนกับนักกฎหมายที่เขามีกฎหมายแล้วตีความกฎหมายนั้นนะคะ แต่ละที่หมายถึงว่าแต่ละนักกฎหมายแต่ละท่านตีความกฎหมายนั้นต่างกัน เขาก็เลยมองว่าท่านอาจารย์อาจจะตีความพระธรรม ที่ท่านอาจารย์กล่าวด้วยวิถีของท่านอาจารย์เอง เขาก็เลยใช้คำว่ามันก็ไม่ต่างจาก นักกฎหมาย ซึ่งเขาเคยได้ยินท่านอาจารย์สนทนากับ เดี๋ยวนะคะท่านอาจารย์จรัญ ซึ่งท่านอาจารย์จรัญเป็นนักกฎหมายใช่ไหมคะแล้วเขาก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วก็ฟัง ติดตามอาจารย์จรัญมาตลอดวันนั้นได้ยินท่านอาจารย์จรัญสนทนากับท่านอาจารย์สุจินต์ เขาก็เลยมองว่าเหมือน ความคิดเป็นความคิดของเขานะคะว่า คำพูดของอาจารย์แต่ละคำที่สนทนากับอาจารย์จรัญเหมือนเป็นความคิดของตัวเอง เอาความคิดของตัวเองมายัดเยียดให้อาจารย์จรัญ อย่างเงี้ยเจ้าค่ะซึ่งหนูบอกว่ามันไม่ใช่บางทีการที่อาจารย์จรัญไม่พูดอะไรเลยหรือไม่ได้กล่าวคำนั้น นั่นหมายถึงว่าอาจารย์จรัญไม่สามารถที่จะเข้าถึงคำนั้นได้หรือเข้าใจคำนั้นได้ ก็มันเป็นความคิดของเขาหนูก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรเขาได้ แต่หลังจากนั้นมา พอเขากล่าวปรามาสท่านอาจารย์ว่า แสดงธรรมโดยความเข้าใจของตัวเอง คือกับหนูมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าหนูมองว่า ถ้าเป็นแค่พระธรรมคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมาสอนแค่ให้เราทำดีทำชั่วให้ทาน ไม่ใช่อ่ะ หนูว่ามันไม่ใช่แน่นอนมันต้องอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมันไม่งั้นจะเป็นผู้ตรัสรู้ได้อย่างไรแล้วสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นี่คืออะไรล่ะ มันคืออะไรที่เราจะต้องแบบ หาผู้รู้จริงๆที่มากล่าวคำนั้นสิไม่ใช่แบบมานั่งฟังแต่อะไรก็ไม่รู้สอนให้เรารวยรวยไปไหนก็รวยเอาโยม หนูอยู่กับตรงนี้มานานจนหนูรู้ความรู้สึกว่าหนูไปแม้กระทั่งไปเจอพระธรรมทูตที่ท่านมาจากต่างประเทศ แล้วสิ่งที่พระท่านทำ หนูต้องถอยตัวเองออกมาเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ ท่านไม่เคยกล่าวอะไรที่ให้ญาติโยมเข้าใจธรรมะอะไรเลย มีแต่พูดเรื่องทางโลก โยมรวยหรือยังโยมทำธุรกิจอะไรโยม คือกล่าวอะไรอ่ะ แล้วทุกคนก็วิ่งเข้าหาพระผู้ใหญ่ แล้วไปเป็นธรรมทูตแล้ว กล่าวอะไรกับผู้ที่เข้าไปฟังธรรมแสดงธรรมแบบไหน หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แบบความรู้สึกที่เราไปสัมผัสตรงนั้นมาเราก็ถอยออกมา แล้วสิ่งที่เราเจอสิ่งที่หนูเจอทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าการที่อย่างที่จะบอกว่าเราเหมือนกับผลักท่านลงนรก ญาติโยมหยิบยื่นทุกอย่างให้ไม่รู้ว่าไปบูชาอะไรนักหนาก็ไม่ทราบ อยากรวยโอเคแหละทุกคนก็อยากรวยว่าความอยากมันยังมีใช่ไหมเจ้าคะมันก็อยากกัน แล้วก็ให้ของขลังของดีกันไปบูชานะโยมนะโน่นนี่นั่นนะแต่ไม่เคยกล่าวธรรมะเลยอะไรคือธรรมะ เพิ่มพูนความติดข้องให้พวกเรามากขึ้นทุกวี่ทุกวัน หนูก็เลย เลิก <laughs> ที่จะไป แล้วก็เห็นด้วยแหละเจ้าค่ะก็เลยเลิก ยิ่งมาฟังอาจารย์มาเจออาจารย์หลังๆนี้ถึงมาได้ฟังท่านอาจารย์นะเจ้าค่ะไม่ใช่ว่าไปก่อนฟังท่านอาจารย์แล้วยังไปนะเจ้าค่ะพอฟังท่านอาจารย์แล้ว เหมือนหนูไม่เอาอะไรเลย เหมือนหนูเป็น ตัวประหลาดในบ้านในสังคมในอะไรเพราะหนูไม่ทำในสิ่งที่หนูเคยทำทั้งที่หนูเคยเป็นหัวเรือมาก่อน หนูก็ถอยตัวเองออกมา
เพราะอะไรรู้
แล้ว
เพราะว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ล้าง
ใช่เจ้าค่ะใช่
ความ ผิดๆเหล่านี้ออกไปจากจิตใจของ คุณกัลยา เพราะคุณก็สะสมมา รอแค่ว่าได้ยินคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่ใช่เจ้าค่ะอันนั้นคือแค่ได้ยินคำอาจารย์จริงๆเจ้าค่ะทำให้หนูเปลี่ยนไปจริงๆว่า นี่แหละ คือผู้รู้โดยแท้แต่รู้อะไรล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมเจ้าค่ะ เราก็ต้องตามฟังท่านว่าท่านได้กล่าวอะไรอีกคำมันต้องมีมากมายอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าอะไรที่เราฟังแล้วเราจะเข้าใจได้บ้าง เพื่อที่จะแบบ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราเข้าใจคำนี้ขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าที่สิ่งที่เราไปเห็นมาแล้วมันไม่ใช่อะค่ะมันไม่ใช่เลย หนูก็เลยถอนตัวเองออกมาแล้วก็ฟังท่านอาจารย์อยู่บ้านทุกวันทุกคืน
นิดนึงนะครับพอดีตะกี้นี้กล่าวถึงว่า คุณสามีก็คิดว่าเอ๊ะท่านอาจารย์เนี่ยเอาความคิด ท่าน คิดเป็นความคิดของท่านอาจารย์แล้วเอาไปใส่ให้อาจารย์จรัญซึ่งเป็นนักกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบเหมือนกับกฎหมายพอดี ข้างๆคุณกัลยานะครับอาจารย์จริยาท่านก็เป็นนักกฎหมายต้องขอความเห็นจากท่านนะแล้วก็ท่านสมบุญท่านก็เป็นนักกฎหมายท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับอยากจะขอเรียนอาจารย์จริยาเนี่ย ได้กล่าว
นักกฎหมายเนี่ย เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เสมอ ตามครรลองของชีวิตตามครรลองของวิถีทั้งหลาย เพราะกฎหมายมีไว้เพื่อดูแลทุกสุขของประชาชน เหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนไป เศรษฐกิจเปลี่ยนไป สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป กฎหมาย เปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่ไม่ได้เปลี่ยนตามใจคน เปลี่ยนเพื่อให้ประชาชนและประเทศชาติ <coughs> มีความสุข มีความเจริญ แต่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำจริงแท้ มิมีผู้ใดสามารถที่จะ บิดเบือนพูดผิด ไปจากพระธรรมคำสอนได้ ถ้าท่านผู้ใดฟัง ที่ท่านอาจารย์ศิลป์บริหารวรรณเขตท่านสนทนา มาตั้งแต่สมัยวัดบวร นานแสนนานมาแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ กับเดี๋ยวนี้ที่ท่านสนทนากับ ลูกหลานเนปาลกับใครๆก็ตามปัจจุบันเนี้ย ไม่ผิดเพี้ยนไปเลย บางครั้งดิฉันก็เคย สนเท่กับสามีว่า ท่านอาจารย์พูดได้อย่างไร เหมือนกันทุกคำ คุยกันเสร็จดิฉันก็จะบอกกับสามีว่าก็เพราะคำจริงไม่มีวันผิดเพี้ยน ตรงจริงแท้ เพราะฉะนั้นขอเรียน น้อง <coughs> กัลยาว่า ไปเรียนสามีหนูบอกว่านักกฎหมายนั้น ทำตามกฎเกณฑ์ครรลองของแต่ละประเทศชาติที่ตนอยู่ และเพื่อความสุขสงบของประชาชน จึงมีกฎหมายออกมา กฎหมายต่างๆแก้ไขได้เสมอ แต่พระธรรม ไม่มีวันผิดไป จากคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้นานแสนนาน กราบเท้าท่านอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ ถ้าท่าน
คราวนี้จะได้เป็นเสียงจากนักกฎหมายโดยตรง ผมกล่าวไปผมก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะฮะ
กราบเท้าท่านอาจารย์สุจินต์กราบท่านอาจารย์นำนนท์แล้วก็ทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าแช่มชื่นใจนะครับกับคุณกัลยานะครับที่ได้ พบพระธรรมแล้วก็เข้าใจพระธรรม ก็ฝากบอกคู่ชีวิตของคุณกัลยา ฝากบอกนางนะครับ <laughs> ฝากบอกนางว่านางเข้าใจผิดนะครับ นักกฎหมายเนี่ยนะฮะ พวกเราเป็นลูกหลานของพระมนู พระมนูเนี่ยคือนักกฎหมายเมื่อโบราณกาลเริ่มแรก พระมนูนั้นน่ะท่านรู้อะไร ท่านรู้ธรรมะ ท่านเรียกว่าธรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยคือธรรมะนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่น กฎหมายกับธรรมศาสตร์นี้คืออันเดียวกัน นี่คือกฎดั้งเดิมตั้งแต่ต้นกัป ซึ่งพระมนูท่านรู้ นะครับ และนักกฎหมายหลังๆมาตั้งแต่เป็นพวกพราหมณ์ทั้งหลายจนมาถึงปัจจุบันเหล่านี้ เราทั้งหมดเป็นลูกหลานพระมนู เพราะฉะนั้นฝากบอกนางว่าเราถือธรรมะ เนี่ยแต่ที่ นักกฎหมายปัจจุบันนี้อาจจะดูเหมือนกวัดแกว่ง เพราะว่านักกฎหมายปัจจุบันเข้าไม่ถึงธรรมะ นะเมื่อเข้าไม่ถึงธรรมะเข้าไม่ถึงตัวพระธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับก็ต้องอาศัยผู้รู้เพราะฉะนั้นที่ท่านอาจารย์พูดให้ท่านศาสตราจารย์จรัญนั้นนะนั่นท่านกำลังทำให้ นักกฎหมาย เป็นพระมนูเป็นพระธรรมศาสตร์เป็นธรรมะนะครับเพราะนั้นฝากบอกนางเลยครับว่านักกฎหมายเนี่ยคือนักธรรมะนะครับถ้าเป็นนักกฎหมายจริงๆครับ อีกข้อหนึ่งก็คือก็ฝากบอกนะครับ ล้างสมองล้างไปครับสมองมันไม่รู้อะไร สมองมันเป็นรูปนะครับแต่ปัญญาต่างหากที่จะต้องใส่เข้าไปในสมอง นะครับเพราะถ้าไม่มีปัญญาใส่เข้าไปในสมองนะครับก็จะใส่อะไรก็ไม่รู้ที่รกไปหมดนะครับแล้วก็
พระพุทธธรรมได้สืบสาน ด้วยเพราะอาจารย์ท่านชี้นำ ท่านแสนเมตตาและคอยเตือนย้ำ ให้รู้ตามธรรมที่เป็นจริง พระคุณมากเหลือ เหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้า ท่านเอ่ยพระคุณมากเหลือ เหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้าท่านเอ่ย
จะชี้กลับมาที่ตัวว่า นี่ใครอะไรเงี้ยนี่ก็คนนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ค่ะ ถึงแก่นเลยนะคะ ค่ะ
อะไรเงี้ยเล่นกีฬา ครับก็ จากตรงนั้นมาเนี่ยก็พยายามหานะครับจริงๆไม่จะบอกว่าไม่พยายามก็ไม่ได้อยากจะพบพระ หรือใครก็ได้ พระสักรูปหรือใครก็ได้ที่ให้ความกระจ่างตั้งแต่คำว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีชีวิตใคร8 ขวบเป็นอย่างนี้บ้างคะ คุณ
ทั้งสองท่านนะครับก็คือคุณวนิดาชาติวงศ์แล้วก็คุณสมาสวยสดนะครับที่ได้มาพบปะในวันนี้ครับได้ฟังเรื่องราวชีวิตของท่านครับ เป็นธรรมะทั้งหมดเลยนะครับเป็นประ
คือทุกวันนี้นะครับใครที่เข้ามาหาผมเนี่ยก็จะต้องการความสนุก เพราะเห็นผมแล้วก็มีความสุขมีคนเคยถามว่าเอ๊ะพี่ปื๊ดน้องปื๊ดคุณสมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยมีทุกข์กับเขาบ้างไหมอะไรเงี้ยฮะ คือถ้าใครมาถามแบบนี้แล้วปื๊ดถามกลับว่า รู้จักทุกข์ไหมว่าทุกข์คืออะไร วิ่งหนีหมดฮะ ไม่มีใครตอบปื๊ดหรอก เพียงแต่ว่าพอถามอย่างนี้ถ้าปื๊ดอยากจะคุยด้วยคุยต่อปื๊ดก็จะชี้กลับมาที่ตัวว่า นี่ใคร อะไรเงี้ยนี่ก็คนนะอะไรอย่างเงี้ยหรอไหมฮะ
ค่ะ ถึงแก่นเลยนะคะ ค่ะ
อันนั้นปื๊ดจะคุยต่อได้ไงครับว่าไอ้นี่ทุกข์แค่เราลืมตามาก็ทุกข์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ตื่นลืมตามาทุกวันทุกข์ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เป็นไปได้นะคะและก็เป็นไปแล้วด้วยค่ะ
เข้าใจไหมครับ ไม่เข้าใจเด็ดขาด ปื๊ดก็เลยไม่ได้ลงเลิกแต่ว่าขอยืมหนังสือเล่มนั้นนะฮะกับเขาบอกให้พี่รุ่นพี่ออสเนี่ยขอเช่าหนังสือขอยืมหนังสือเล่มนี้กลับไปอ่านที่บ้าน ก่อนที่จะยืมหนังสือเล่มนี้ปื๊ดก็ปิดหน้าเลยครับปิดหนังสือเลย ข้างหลังมีภาษาไทยครับ ดีใจไหมฮะ เขียนว่า จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
เด็ก8 ขวบ สนใจถึงอย่างนี้ตั้งแต่หน้าแรกแล้วไปถึงหน้าสุดท้าย มีข้อความซึ่ง ไม่เคยได้ฟังมาเลยแต่สนใจ
ครับ
เป็นไปได้นะคะสำหรับการสะสมซึ่งเป็นธรรมะ
ครับ คือตั้งแต่วันคือทุกวันนี้นะครับใครที่เข้ามาหาผมเนี่ยก็จะต้องการความสนุก เพราะเห็นผมแล้วก็มีความสุขมีคนเคยถามว่าเอ๊ะพี่ปื๊ดน้องปื๊ดคุณสมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยมีทุกข์กับเขาบ้างไหมอะไรเงี้ยฮะ คือถ้าใครมาถามแบบนี้แล้วปื๊ดถามกลับว่า รู้จักทุกข์ไหมว่าทุกข์คืออะไร วิ่งหนีหมดฮะ ไม่มีใครตอบปื๊ดหรอก เพียงแต่ว่าพอถามอย่างนี้ถ้าปื๊ดอยากจะคุยด้วยคุยต่อปื๊ดก็จะชี้กลับมาที่ตัวว่า นี่ใคร อะไรเงี้ยนี่ก็คนนะอะไรอย่างเงี้ยหรอไหมฮะ
ค่ะ ถึงแก่นเลยนะคะ ค่ะ
อันนั้นปื๊ดจะคุยต่อได้ไงครับว่าไอ้นี่ทุกข์แค่เราลืมตามาก็ทุกข์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ตื่นลืมตามาทุกวันทุกข์ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เป็นไปได้นะคะและก็เป็นไปแล้วด้วยค่ะ
มีเพลงหนึ่งนะครับที่ จำไม่เคยลืมตั้งแต่ตอนเป็น นักร้องแรกๆนะครับแล้วก็ไปมาทั่วโลกก็จะร้องให้ชาวต่างชาติฟัง นะฮะ จริงไหมฮะ
ค่ะ
ร้องว่า You never know if you don't know now
เป็นไปได้ ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นไปได้ระหว่างฟังเนี่ยทุกคนระลึกเลย ถึงความจริง และก็เพราะด้วย
ความเข้าใจเพิ่มขึ้น ค่ะ เพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่ว่ามากในการสะสมของพี่นะคะ ก็มากกว่าเดิมที่เราเคยได้เข้าใจมาว่า ธรรมะคืออะไรอะไรอะไร อันนี้ค่ะ ก็เลยซาบซึ้งใน พระคุณของท่านอาจารย์เป็นอย่างที่สุดนะคะ พระพุทธธรรมได้สืบสาน ด้วยพระอาจารย์ท่านชี้นำ ท่านแสนเมตตาและคอยเตือนย้ำ ให้รู้ตามธรรมที่เป็นจริง พระคุณมากเหลือเหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้าท่านเอ่ย พระคุณมากเหลือเหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้าท่านเอ่ย